เราอยู่ในเกม Hunger Games นะวันนี้มีแขกรับเชิญกันอยู่สองคนนะครับ
ครับ
ใครครับ แนะนำตัวหน่อยครับ คนแรกครับ
ผมชื่อโชว์ครับ
คนที่สองครับ
ไม่โทษ
คนที่สองครับ
ใส่เสื้อก่อน
โอเคครับ คนที่สองนั้นก็เป็น โอ เอ็ม จี นะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาเล่น Hunger Games กันสามคนนะครับ
ครับ
โอเคครับ
เรามี diamond แล้วนะ
เออ Diamond Lock Sword เอาไปเถอะ
ถ้าเกิดมีดาบ diamond นะ รวยเลยเรา
เมื่อกี้เขามี stick อะ
เรามี
stick หายอุ้ยสองคนสองคนนี้มีชุดเกราะแล้วนะครับ
ใคร ไอ้เติ้ลแกไม่ได้อ้าวแกมีชุดเกราะไม่ใช่ ลองดิ
มีแค่ส้นตีนธรรมดา ไม่มีกล่องละ
บนป่าจะมีเราเลยขึ้นนี่
ไปตรงกลางไม่มีไม่น่าจะเหลือแล้วล่ะ
อาหารเรามี
โอเคนะครับ ก็ต้องเดินต่อไปแล้วนะครับผม
เติ้ลแกเห็นพวกเราเหรอ
โอเคนะครับใคร
เฮ้ยเจอกล่อง
ใครที่ยังไม่กดไลค์และ subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe กันด้วยนะครับผม
ไม่ข้างหลังมีกล่องอีกอันหนึ่งเว้ยโอ้อย่างเทพ
อะไร วางไว้ในกล่อง
อืมแอปเปิลออกมาสอง
โอ้ยยังอาหาร
ดูเติ้ล
แล้วขอขวานทอง ขอขวานทองขอ
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่ได้
ขอขวานทอง
แหลกอยู่เครื่องแหลกอยู่แกดูมือเราไหมมือเราเป็นไร
ขอขวานทอง หรือไม่ก็เอาดาบหินมาก็ได้
เอาดาบโอ้โหเด้งไปนู่นเลยอะข้างหลังแกนั่นน่ะ
ไหน
เนี่ย
ไหน
ช่างมัน
ไอ้เหี้ย
ไปไหนอะ
ในนั้นมีกล่องครับ ไปทำตังรัง
ห้านาที
เห็น
เห็นโอ้ถ้าเกิดขุดได้นะเพชรตึมอ่ะดูเปิดไม่ได้ไม่ได้
ติดหัว ของหมดแล้ว โอ้ยเปิดมายังไม่ได้อะไรเลย
แกยังไม่ได้อะไรเลยเหรอ
เฮ้ยตรงนี้มีช่องด้วยอุ้ยตรงนี้มีกล่องด้วย สองคนนี้ตาถั่วเนี่ยอุ้ยเจอชุดเหล็ก
กล่องหาย
มีไฟด้วย
ทุกคนถ้ามาส่วนใหญ่กล่องเยอะ
ใครมีเสื้อของมั่งนะ
ไม่ให้เว้ย หาไม่เจอ
มีกล่องรีฟิลด้วยค่ะ
ไปตรงกลางดิ กลับ
เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยเจอรองเท้าเหล็กด้วย
ไม่ต้องกลับ กลับ
ไปทางไหนกันเนี่ย
กลับดิหาทางกลับอยู่ เรารู้แล้วทางกลับอยู่ไหน
ทางกลับอยู่นี่ครับ
ไม่ต้องกลับเว้ย
เราจะกลับแล้ว
กลับไปคนเดียวนะเว้ย
อ่ะพี่
ให้โดนฆ่าตายอ่ะ
พี่ออยไม่กลับเหรอ
เราไม่กลับกัน
พี่ออยไม่กลับเหรอ
เออ
แถวนี้มันไม่มีกล่องเลยนะ
ไม่เลย ใช่ เราเจอทางออกแล้วเหมือนกัน
แล้วไปไหนกันเนี่ย
ไม่บอกเว้ย แกก็ตามมาเองดิ
หาไม่เจอครับ
เราออกจากถ้ำแล้ว ทิ้งแก ไปแล้ว
ทางเดิมเหรอ
แบ่งมั่ง
เฮ้ยแยกกันแล้ว สวยแล้วครับ
แย่แล้วครับ
หลงแล้ว หลงแล้ว
แป๊บนึง กินอาหารก่อน
หลงแล้วครับ
รอเราด้วย
หลงแล้วครับ
เรากำลังกินอาหารอยู่เลย
เฮ้ยเจอชื่อแล้ว อยู่ข้างบนใช่ไหม
อืม ใช่ พี่แกหายแล้ว
เฮ้ยแล้วเขาจะขึ้นไปยังไงอะ
เจอใคร
เดี๋ยวครับ ตอนนี้ผมได้ทำการหลงทางเรียบร้อย
สม ไม่ยอมตามมาเอง อยากอยู่คนเดียว
ตามไม่เจอ เจอแต่ชื่อครับ ผมไปออกทางเก่าก็ได้ อีกสองนาทียัง
พี่แกไม่รอเราเลยอะ
อีกสองนาทียังไม่มีดาบเลย สวยแล้วครับท่านผู้ชม งานนี้อาจจะแพ้แบบกาก
พี่แกยังไม่รอเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
ๆได้แล้ว ได้ของดีแล้ว ไม่ต้องพึ่งละ มีส้นตีนกะหรี่ทั้งสองอันไปเรียบร้อยโอเคครับ
ขวาน
ครับเราก็ได้ของดีมา
พี่แกไปแล้วอ่ะ แย่แล้ว
ยังอยู่ในถ้ำอยู่ใช่ไหม
พี่แกหายอ่ะ เราวิ่งตามพี่แกมา
หลงทางแล้วใช่ไหมล่ะ
หลงทางกันหมดสามคน หาตรงกลางไม่เจอ ต้องขึ้นไปบน
เขามีชุด
เขา
เขามีส้นตีนเหล็กด้วย
มีกางเกงเหล็ก
เขาว่ามี มีหมดแล้ว มีหัวเหล็ก มีนู่น มีนี่
เหล็กทั้งตัวเหรอ
ขาด ขาดชุดกับหมวก นอกนั้นมีหมดแล้ว
เจอ
วิ
อีกนาที
อีกวันมินิทเร็ว หาของก่อน
รีบวิ่งเลยอ่ะ เราถึงกับวิ่งมาเจอบ้านอ่ะ อ้าว
อยู่ไหน เขาเจอพี่พลอยแล้ว
เราไม่วิ่งวน วิ่งวนแล้วนาน
พี่พลอยเดินตามมันชื่อมาเลย เดินตามชื่อมาเลย
เราต้องลุยเดี่ยวแล้วแหละ
เจอพี่พลอยแล้ว เจอพี่พลอยแล้ว
เรามีเพชรอยู่ด้วยทำ
พี่พลอยมีดาบเหล็กยัง พี่พลอยมีดาบพี่พลอยมีดาบหินไหม
เฮ้ยเจอกล่องเว้ย โอ้โห หมวกเหล็กกางเกงเหล็กทุกอย่างเหล็ก
ใคร
เราไงเหลือเสื้อเหล็ก
โอเคนะครับ
โอเคครับ
งานนี้ก็หลงทางแล้วนะครับ ผมก็ ขอให้โชคดีนะครับกับ
โอ้
Hunger Game ครั้งนี้นะครับ เหลือคนเพียบเลยครับ
เหลือคนเพียบเลย
แอบก่อน
เหลือสามคน
เหลือสามคน
ใครจะยอมเสียสละเป็นคนแรกไม่มีทาง
เฮ้ย เดี๋ยว แข่งกัน แข่งกันมา แข่งกันตบมา
แข่งกันตบมา
มา ตบกันเลย
ถึงกับหลุดเลย
อ่ะโชว์แล้วเหรอ
อืม เออเงียบๆไปเลยแค่นี้ ครับ แบบหนึ่ง เดี๋ยวหลุดอยู่ เติ้ล ขอร้องเลย
โอเคนะ โอเคนะ
ขอร้อง ไอ้เติ้ล
โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไม่เป็นไรเรามี